ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา หุบป่าช้า
ครับผม
เป็นประสบการณ์ของคุณไม้เลย
อ่าเป็นประสบการณ์ผมเองครับคือ
เอาละฮะ เรื่องราวเป็นไงเชิญเลยครับ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เป้แล้วก็คุณผู้ฟังนะครับถ้าเราติดขัดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ
ได้ครับ
ก่อนอื่นคือเรื่องเนี้ยคือผมเคยไปเล่าในอีรายการรัตนานมาแล้วครับก็จะเห็นมีคนถามเรื่องปลามาก็เลยนึกขึ้นได้ก็เลยลองเล่าดู
อ่า
เพื่อจะ
ครับ
ครับก็คือเหตุการณ์เนี้ยผมเกิดมาประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
ครับ
มันเป็นฤดูเห็ดโคนนะครับฤดูเห็ดโคนขึ้นเนี่ยก็
อืม
คนที่อยู่ตามในป่าตามบ้านนอกเงี้ยก็คือจะหาเห็ดกัน
อืม
ไปหาเห็ดโคนมาขายบ้างกินบ้างเงี้ยก็โลละหลายตังค์อยู่ครับ
ใช่ แพงอยู่
ครับก็ตอนนั้นก็คือมันจะขึ้นเป็นไร่เขาในบ้านผมจะอยู่ใจกลางหมู่บ้านคือมีเขาล้อมรอบเลย
อืม
ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตก
ครับ
อ่าคือวันแรกคือจะไปทางทิศตะวันตกก่อน
อา
แล้วก็จะขึ้นไปทางทิศเหนืออ่าพอหมดแล้วมันจะขึ้นไล่มาเลย
ครับ
มาทางทิศใต้อันเนี้ยไอ้ทางทิศใต้เนี่ยผมก็นัดแนะกับน้องที่หาด้วยกันประจำนะครับ
อืม
ว่าไอ้ทางทิศตะวันตกเนี่ยมันมันใกล้หมดแล้ว
เออ
เราไปไปที่ที่ไม่มีคนไปกันดีกว่า
เออ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้าง
อ่าแต่มันยังไม่มีข่าวแล้วว่ามีใครได้อะคือจะไปลองลองดูว่ามันอาจจะขึ้นแอบขึ้นมาก่อนแล้วก็อาจจะฟุก
อืมๆ ครับ
ก็เลยตกลงคุยกันตอนช่วงกลางวันอ่าไอ้น้องของคนที่จะเล่าคือน้องเขาชื่อบาสนะครับ
ครับ
ก็คุยกันว่าเออเฮ้ยเดี๋ยวเย็นคืนเนี้ยประมาณสักสองทุ่มเนี่ยเจอกันที่บ้านน้อง
อืม
แล้วเดี๋ยวนั่นแหละประมาณสองทุ่มก็คือ
ออกไปหากัน
ไปเจอกันที่บ้านแล้วก็เดินขึ้นขี่รถไปจอดชายเขาเลยเพราะน้องบ้านน้องเนี่ยมันห่างจากชายเขาประมาณสองสามร้อยเมตรเองครับใกล้ๆเลย
ครับ เออ ๆ ไม่ไกลมาก
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เตรียมตัวไปมีเป้มีน้ำมีไฟฉาย
เออ
ก็ไปขี่รถไปจอดชายเขาพอไปจอดรถปุ๊บ
อืม
เดินลงรถเดินไปสามก้าวสรุปเจอเห็ดโคนเลยครับสามกิโล
โอ้
นั่งแบบโอ้ยิ้มเลยนั่งแคะกันมันเลยครับ
ฮะ โอ้ สาม กิโลเลยนะ
ครับ
อุ๊ย เออ
อ่าก็เลยว่าโอ้ตายแล้วอย่างนี้รวยแน่วันนี้คือแค่ลงรถมาก็เจอกันแล้วอ่ะก็ถ้าเดินไปอีกก็คงไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้อีกมันยังไงมันได้อยู่แล้วนะขนาดแค่ลงรถยังเจอ
เออ ๆ เออๆ ครับ
พอจัดการขุดแคะอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ตกลงนัดแนะกันว่า น้องน้องบาสมันก็บอกว่าพี่เดี๋ยวพี่เดินชายล่างนะเดี๋ยวผม เดินขึ้นไปข้างบนเขา
อืม
พี่เดินชายชายล่างนี่แหละเดี๋ยวเดินไปทางขวานะ
อืม
ก็ เวลาเดินเนี่ยก็เดินไม่ห่างกันมากคือ
ครับ
ก็มองเห็นในระยะสายตาครับก็ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
อา ครับ
แต่ผมอะเดินชายล่างชายเขาข้างล่างแต่น้องอะเดินประมาณ
อือฮึ
ครึ่งเขา กลางๆเขาอะครับ
ครับ ครับ
ก็คือจะมองเห็นนี่แหละ ซึ่ง ไอตอนหากลางคืนเนี่ยก็จะใช้ ไฟฉายติดหัวนะครับ
อา
ก็จะเดินส่องไปเดินไป เดินไปเดินไปก็เรียกกันเป็นระยะระยะ
ครับ
น้องก็เลยพี่ไม้ ผมก็เออเจอเปล่า
อืม เออ
อ๋อยังไม่เจอพี่อ่ะ คราวนี้ก็เดินไปอีกสักหน่อยก็ พี่ไม้ เออเจอเปล่าบอกไม่เจอก็
อืมอืม
ก็เดินกันไปเรื่อยๆ ไอ้ระหว่างทางก็เดินไปก็ไม่ได้มองอะไรครับก็มองแต่ก้มหน้าก้มตามองแต่หาเห็ดนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ชำเลืองมองไอ้น้องเนี่ยเป็นระยะ คือมองมันก็ไม่ยากคือมันจะมีไฟฉายก็คือแวบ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 
อา มันจะเห็นอยู่
ก็ไม่ห่างกันมาก
ครับ
ครับ อ่ะน้องก็เรียกพี่ไม้ ผมก็เออ ทีนี้ก็เดินไปเรื่อยๆจากจุด ที่ออกมาจากตรงนั้นนะประมาณสัก ไม่เกินร้อยเมตรแล้วครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้น้องเนี่ยมันเริ่มไม่เรียกผมแล้ว
อาๆ
ผมก็เลยเรียก บาส
เออ
มันก็เออ อ่ะ พอเดินไปเรื่อยๆพี่ไม้
อืม
เออว่าไงน้องเจอมั้งเปล่า
ครับ
คราวนี้ไม่ตอบครับคราวนี้เงียบ
อา
ผมก็เอออะไรวะถามไม่ตอบ คงเดินใบไม้เคี่ยวหมวกเคี่ยวอะไรมั้งมันน่าจะดังอย่างงี้ไม่ได้ยิน
ครับ ๆ
ก็เดินไปอีก ตอนเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆก็คือไม่เจอเห็ดเลย
อืม
คนก็ไม่มีแต่ก็เห็นไฟฉายน้องเนี่ยมันก็เดินสาดไปสาดมา มันก็เรียกพี่ไม้ เออได้ยินแล้ว
เออ ๆ
ได้เห็ดเปล่าเจอมั้งเปล่า มันก็เงียบ มันก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรเลย
อืมอืม ๆ
พอเดินไปอีกสักสี่ห้าเก้ามันก็เรียกอีกพี่ไม้
เออ
อ่าผมก็เออ ได้เปล่า
เออ
มันก็ไม่ตอบ แล้วทีเนี้ยผมก็หยุดมองมันว่าทำไมมันไม่ตอบวะผมก็มองมันนะครับ
ครับ
สรุปว่าไฟฉายมันอะปกติ วิสัยของคนหาเห็ดอะมันจะต้องส่องซ้ายส่องขวาส่อง นู่นส่องนี่ส่องนั่นไปเรื่อยๆครับ
อาใช่มันต้องแว็บไปแว็บมา เออ
ใช่แต่เนี้ยไฟฉายเนี่ยมันเป็นหน้าตรงอย่างเดียวเดินเป็นหน้าตรงอย่างเดียวเลย
ๆ ครับ
ผมก็เว้ยมันหาเห็ดอย่างนี้มันจะเจอเหรอวะ แล้วผมก็เรียกไอ้บาส
เออ
อันนี้ไม่ตอบแต่มันก็เรียกสวนผมมานะพี่ไม้
อืม
ผมก็เออเจอเปล่า
ครับ
มันก็เงียบ
คือเรียกแต่ชื่อ
เรียกแต่ชื่ออย่างเดียวเลยครับ
เออ ๆ ๆ
อ่า อันนี้ผมก็เออเออไม่ถามไม่ตอบครับไปเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆไอ้น้องคนนี้ก็เรียกไประยะระยะไปเรื่อยๆครับ
ครับ
โดยที่ว่าเรียกอย่างเดียว พอถามกลับอะไรไม่ตอบ เรียกแต่คำว่าพี่ไม้อย่างเดียว
อืม ๆ
เออพอนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไป จากจุดนั้นน่ะ
ครับ
จากจุดแรกที่ออกตัวมาเลยครับประมาณสักห้าร้อยเมตร
อาๆ โอ้ ครึ่งโลแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็คือไอ้ที่จังหวะที่มันเรียกอะ เดินไม่เกินสิบเก้ามันจะต้องเรียกหนึ่งครั้ง
อา
อ่าคือนั่นแหละในระยะครึ่งกิโลเนี่ยมันเรียกตลอด
ๆ ครับ
แต่ถ้าผมถามไปเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ตอบเลย
อืม
พอมา จุดที่ผมจะไปหยุดเนี่ย มันเป็นป่าหุบ คือมันเป็นชายเขาไปแล้วมันจะมีทางลงไปข้างล่างมันจะมีพื้นที่ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ย ต้นไม้ไม่ขึ้นเลย
อา
ครับ ผมก็หยุดหยุดยืนแล้วก็เรียกไอ้น้องเนี่ย
อืม
เฮ้ยบาส อ้าวเฮ้ยไฟฉายหายไปไหนวะสรุปไฟไม่อยู่แล้ว
อา ครับ
ทั้งที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเดินเมื่อเมื่อประมาณสิบเก้าเมื่อกี้เนี่ยก็ยังเห็นอยู่เลยนะครับ
อืม
สรุปผมก็เรียก ไอ้บาส บาสตะโกนแบบสุดเสียงเลยครับบาสลั่นเลย
เออๆ
สรุปว่าเสียงน้องผมอะ ห่างไปนี่แบบเกือบกิโลนะครับ
อ้าว
มันตะโกนกลับมาพี่ไม้
โอ้ อยู่ อยู่ อยู่ไกล
ผม
ๆ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็เอ้าเฮ้ยทำไมไปอยู่นู่นวะ
เออ
อันเนี้ยผมก็ หันหลังกลับ
ครับ
ไอ้จังหวะหันหลังกลับนะครับ นกที่มันอยู่บนหัวนะครับนกบ้างไก่ป่าบ้างมันมันมันเป็นแบบแตกหลังครับ
อืม เออ
ปูปุ๊บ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 บินแบบกระจายออกไปเลย
อา
ผมก็โอ้โหใจตกอยู่กับกระตุ่มเลย
ครับ
คือ ทำไมต้องนานที่ผมตะโกนเรียก เสียงดังเนี่ยทำไมนกไม่บิน
เออ เออ
พอผมหันหลังกลับปุ๊บนกบินกระจายหมดเลยแถวๆนั้น
อืม จังหวะ เออ
ใช่แล้วต้นไม้มันฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าผมแบบโอ้โหขวัญเสีย อันนี้ก็เลยเดินกลับ เดิน
เดินกลับไปหาบาสอืม
ก้มหน้าก้มตากลับไปหาน้องครับ
ครับ
พอไปถึงก็ถามว่าเฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เดินไปทางนู้นเหรอ
อา
ผมบอกไม่พี่ผมเดินไปหน่อยเดียวผมก็บอกพี่ว่า ไปทางนี้ดีกว่าไปอีกทางดีกว่าพี่ไม่ได้ยินเหรอ
อ้าว
เฮ้ย ก็บอกว่าไม่นะก็เองก็เรียกพี่มาตลอดอะเรียกไปยันนู่นเลยอะ
ใช่ ก็ขานรับกันมาตลอดนะครับ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็อ้าว เออเออแล้วแล้วแล้วพี่เดินไปถึงไหนมา ผมก็บอกว่า เดินไปเรื่อยประมาณสักห้าร้อยเมตรอะมันจะมีหุบอะ
ครับ
พอน้องมันได้ยินที่ผมบอกก็คือทำหน้าแบบหน้าเสียเลยแต่ก็บอกพี่ไปกลับบ้านดีกว่า
อา ๆ ๆ ๆ
อ่าตอนนี้ก็เดินลงมา กลับบ้าน พอกลับไปถึงบ้านน้องก็คือน้องก็เล่าให้ฟังว่าพี่รู้เปล่า ไอ้ตรงที่พี่ไปเนี่ยมันมันเรียกว่าอะไร
อะไรอะ
มันบอกอะไรอะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นหุบป่าช้า
อ๋อ
มันเคยเป็นเชิงตะกอนเก่าที่เขาเอาไว้เผาศพเมื่อก่อนน่ะประมาณสี่ห้าสิบปีที่แล้วอะครับ
เออ เออ
เออ
ครับ
เราบอกเฮ้ยโอ้โห แล้ว แล้วมันคือใครอะอะไรอะที่มันเรียกพี่ไปอะ
อา
บอกอันนั้นผมก็ไม่รู้อะ
แต่เสียงคือ
แต่ที่
แต่เสียงคือบาสเลย
เสียงคือบาสเลยครับแต่เรียกแค่ชื่ออย่างเดียว
เออ
แต่เขาบอกว่าไอ้น้องมันก็บอกว่าแต่รุ่นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นแบบ ผี
อืม
กะชนิดหนึ่งครับที่มันจะมีไฟที่จมูกอะ
เออ
ที่มันจะคอยเรียกคนให้หลงป่านะฮะ
ครับ อืม ๆ
อ่าเขาบอกว่าเป็นแบบนั้น อันนี้พ่อของในน้องเนี่ยได้ยินเขาก็เดินมา เขาก็พูดขึ้นมาว่าโอ้ยไปหาตัวได้ยังไงตรงนั้น
เออ
ผีดุตายห่า
โอ้โฮ
เขาบอกดุยังไงครับ
อะฮะ
เขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะเขาไปหาเห็ดแถวๆนั้นแหละ
ครับ
เขาก็เดินก้มหน้าก้มตาไปไม่ได้มองยอดไม้หรอก ทีนี้ เขาเดินไปแล้วเขาไปเงยหน้า จังหวะนั้นนะเขาเห็นแบบเป็น ต้นไม้ลำสีดำอะสองต้นคู่กัน แล้วก็เฮ้ยต้นไม้อะไรดำปีเลยก็เลยแหงนแบบไฟฉายส่องขึ้นไปบนยอดอะครับ
อา ๆ
สรุปว่าเป็นเปรตแบบลิ้นยาวตาแดงเลย
เฮ้ย โอ้ย
เขาบอกโอ้โหวิ่งไม่คิดชีวิตเลยวิ่งตั้งแต่ตีนเขาแล้วมาบ้านแล้วทิ้งรถไว้ชายเขาเลย
เออ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยไปอีกเลยตรงนั้น
คือทุกคนเขารู้
ครับ
ทุกคนเขารู้ว่าตรง ตรงนั้นคือผีดุ
ใช่ครับ
เออ
แต่ไอ้น้องมันก็รู้แต่มันมันไม่คิดว่าผมจะไปทางนั้นมันบอกว่า
แล้วคุณไมค์ไม่คุณไมค์ไม่รู้เหรอ?
ผมไม่รู้ครับ
อ้าว
แต่ทางที่ว่าไอ้เขาลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างบ้านผมนะห่างประมาณกิโลก็กว่าแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันหุบอะไรแค่นั้นแหละผมไม่เคยขึ้นไป
ครับ
ครับ
เออ นี่คือ เรื่องราวทั้งหมด
อ่านี่เป็นเหตุการณ์แรกเดี๋ยวจะเล่าสักสองเรื่องแล้วกันครับเกี่ยวกับป่า
ออา ได้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือจบแล้วเรื่องนี้
เรื่องนี้จบแล้วครับ
เดี๋ยวมาสรุปแป๊บหนึ่ง
ครับ
คือผมเคยได้ยินเหมือนกันเกี่ยวกับการเข้าป่าไปหาของป่า หรือว่าไปหาอะไรแบบเนี้ย เขาจะมีกฎเหมือนกันว่า เขาจะไม่ตะโกนเรียกชื่อกัน
ครับ
เขาจะมีการ เฮ้ย เฮ้ย โว้ย อะไรก็ว่ากันไป เป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นทริกของแต่ละคน ทีนี้ที่คุณไมค์เขาเล่าเนี่ย คุณไมค์เล่าให้ฟังเนี่ย คือเป็นการเรียกชื่อบาส เป็นการเรียกชื่อ กันเอ่ย อ่า เป็นการเรียกชื่อซึ่งกันและกันน่ะ
ครับ
เท่ากับว่าคุณไมค์ เรียกน้องบาสแล้วบาสตอบกลับมาเนี่ย นั่นก็แปลว่าไม่ใช่บาส
ครับ
แล้วอาจจะเป็นผีกะ หรืออาจจะเป็นผีอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเหมือนกับหลอกล่อให้เราไปตรงนั้น
ครับ
แล้วถ้าตรงนั้น ถ้า ถ้าในจังหวะนั้น ถ้าบาสตัวจริงไม่ตะโกนกลับมา มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แล้วผมถามว่าแล้วที่พี่ตะโกนคุยอะบาสเนี่ยได้ยินบ้างเปล่า
เออ
มันบอกว่าผมอะเรียกพี่แค่สามครั้งพี่ก็ตอบผมแค่สามครั้งหลังจากนั้นผมเรียกพี่พี่ไม่ได้ยินผมไม่ได้ยินเสียงพี่แค่นั้น
เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าคุณไม้ยังหลงแล้วเดินตามเสียงนั้นไปต่อ มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมอยาก <chuckles> คือ คือ
<laughs>
คือ คือลอง ลองคิดนึก เขาจะพาเราไปไหนก่อนใช่ป่ะ เออ
ครับ
แล้วเราก็ ทำไมต้องไปหาตอนกลาง ทำไมต้องไปหาเห็ดตอนกลางคืน ผม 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 ผมไม่เข้าใจ คืออาจกลางวันไม่ได้เหรอ หรือยังไง
มันมันหาง่ายกว่าครับ
เหรอ
ครับมันอ่ะมันจะสะท้อนแสงไฟเห็นง่ายเลยถ้ากลางวันเห็นยากมาก
เออ อืม อ๋อ ครับ อ่า อ่า โอเค
ครับ
เออ อันนี้ก็เป็น แล้วหลังจากนั้นคือเราได้มีการคุยกันไหม อาจจะไปหาต่อไหม หรือยังไง แล้วก็
ก็ไปครับต่อไปไปจุดอื่น
แล้วจะมีการตะโกนเรียกชื่อกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเพราะเพราะว่าบ้านผมอะมันเป็นป่าไม่ใช่ป่าใหญ่เลยเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าเสื่อมโทรมเลยครับมันไม่ใช่ป่าดงดิบป่าทึบอะไรเลย
<chuckles> เออ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นความโชคดีกันไปนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหลุดไปถึงตรงเขาเรียกว่าหุบป่าช้าเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะช็อกได้นะ
ครับ
แล้วเห็ดที่เราเก็บกลับมาเนี่ยก็คือเห็ดจริงๆใช่ไหม
เอาเห็ดจริงๆครับ
<chuckles> อ้าว อ้าว
<laughs>
อ่ะ เรื่องต่อไปครับ
อ่าเรื่องต่อไปก็คือเรื่องนี้มันก็ระยะเวลามันก็ไม่ได้ต่างจากตอนนั้นก็ห่างกันประมาณก็ปีสองปี
ครับ อืม
อ่าสมัยก่อนก็คือเด็กบ้านนอกอะนะอ่าสะพายหนังกระติกบ้างไปตกปลาบ้างอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คือเริ่มหัดเล่นอาวุธแหละก็จะสะพายปืนแก๊ปเงี้ยขึ้นไปหากระรอกใกล้ป่ากินอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ตามภาษาเด็ก
ครับ
ๆแต่ก็ไม่เด็กเท่าไหร่แล้วก็ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดแหละครับ
เออ เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้ว
ครับ
ก็คืออันนี้ก็จะขึ้นขึ้นเขาทางทิศเหนือ
อืม
จะเป็นเขาเทือกใหญ่อยู่อันนี้ยาว
ครับ
ยาวยี่สิบสามสิบกิโลครับเขาเทือกเนี่ย
โอ้ ครับ
อ่าลูกนี้ใหญ่อยู่ซึ่งประวัติก็เขาลูกนี้ก็ก็เยอะครับเกี่ยวกับพวกเมืองบางบทบ้างอะไรบ้าง
อืม ๆ ครับ
คือวันนั้นอ่ะผม กำลังจะเดินขึ้นเขานั่นแหละแล้วไปเจอลุง
อา
ที่แบบเที่ยวป่าด้วยกันพอดีจังหวะแบบไม่ได้นัดกัน
ครับ
ก็เลยว่าอ้าวลุงไปไหนครับ เอ้ยขึ้นไปหาไกลหน่อย บอกโอ้พอดีเลยพอดีเลยผมก็จะไปเหมือนกันก็เลยอ่ะ
เออๆ
เดินขึ้นไปด้วยกัน
ครับ
ตอนนั้นก็เวลาประมาณ บ่าย ประมาณ เกือบเกือบบ่ายโมงได้ครับเดินขึ้นไป
อืม กลางวันแสกกลางวันเลย
กลางวันแสกๆเนี่ยครับ
ครับ
เดินขึ้นไป เดินขึ้นประมาณไปถึงจุดแรกอะประมาณ สามสี่ร้อยเมตร
อา
เดินขึ้นอย่างเดียวเลยแล้วก็ไปเป็นเนื้อที่กว้างๆเลยครับเป็นลานโล่งๆ
ครับ
มีต้นไม้ เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่
ครับ
แล้วก็แยกซ้ายขึ้นไปอีก อันนั้นทันนี้ไอ้ทางซ้ายเนี่ยเขาจะเรียกว่า ประดูคด เขาจะเรียกคนพื้นที่จะเรียกว่าประดูคด ซึ่งถ้าแยกไปทางขวาอีกทีเนี่ย เขาจะเรียกว่าหุบหุบเหว
อืม
คือในหุบเนี่ยมันจะมีหลุมเหมือนถ้ำนะครับแต่มันเป็นหลุมในพื้นดินเนี่ย
อ๋อ
เหมือนหลุมดำนะครับ
ครับ
ดิ่งเลยผมเคยเอาไฟฉาย แรงดันเนี่ยสูงนะครับส่องไกลๆอะส่องแบบ หลายร้อยเมตรอะครับผมส่องลงไปในก้นอะมองไม่เห็นก้นนะครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ ลึกมาก
ลึกครับน่าจะตีนเขานั่นเลยครับความลึก
เออ ๆ ๆ
อ่าอันนี้ผมไปแยกไปถึงแยกตรงนั้นอ่ะผมก็ ลุงผมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวแยกกันไปนะเดี๋ยวลุงจะไปทางซ้ายเนี่ย
ครับ
อ่าเองก็หาแถวๆตรงนี้แหละ อ่าผมก็ดูละอ่าบ่ายโมง
อืม
ลุงก็บอกเดี๋ยวหกโมงเย็นมาเจอตรงนี้นะ
ครับ
อ่าโอเคครับ อันนี้ลุงก็แยกไปผมก็อ่ะเดินหา ไกลบ้างหากระรอกแถวๆนั้นอ่ะ อันนี้เดินไปเดินไปก็ไปเจอกระรอกตัวหนึ่งผมก็อ่ะยิงมาตัวหนึ่งนะอ่ะได้กินแล้วผัดเผ็ดเย็นนี้
เออ
ผมก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ อันนี้ก็เดินไปหาที่นั่งไกลบ้างอะไรบ้างก็นั่งไปสักพักหนึ่งดูเวลาเอาบ่ายสองอ่ะไม่มา
ครับ
อันนี้ก็ย้ายที่ เดินกลับมามานั่งตรงแยกประดูคด อันนี้นั่งสักพักหนึ่ง ก็เวลาประมาณสักเกือบเกือบสามโมงแล้วครับ
อืม
ผมก็หิวน้ำ อันนี้ก็น้ำเนี่ยมันอยู่ในเป้ข้างหลังใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็อ่ะเอาเป้ออกมาหยิบ กระรอกออกมา
อาๆ
ก่อนเพราะกระรอกอยู่ข้างบน ผมจับกระรอกเนี่ยก็คือกระรอกเนี่ยมันตายมาประมาณสักสองชั่วโมงแหละ
ครับ
ตัวนี้แข็งแหละผมจับคือมันมันมันแข็งแล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็วางไว้
ครับ
แล้วก็หยิบน้ำมาดื่ม ไอ้จังหวะดื่มน้ำนะอยู่ดีๆกระรอกมันดิ้นมาปุ๊บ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 ผมก็เอ้ยยังไม่ตายอีกวะเมื่อกี้จับมันก็แข็งเลยนี่หว่า
อุ๊ย เออ ๆ
อ่าผมก็เลย ดูเอ๊ะยังไม่ตายไงวะก็เลย
อืม
เออพอหยิบขึ้นมาเอ้าตัวมันก็แข็งนี่หว่า
อ้าว
เอ๊ะแล้วมันมันดิ้นได้ยังไงวะก็นึกในใจนะครับมันดิ้นได้ไงวะก็อ่ะเก็บน้ำเก็บใส่กระเป๋าเหมือนเดิมอันนี้ก็เดินหมุนอยู่แถวตรงนั้นนะครับพอเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่งผมเจอ
อืมๆ เออ เจอ
ไก่อะมันบินตัดหน้า
ครับ
ผมก็เลยอ่าเอาปืนวาดปืนจะรับยิงมันแต่คือไม่ทันแล้วครับมันไปไกลมันบินเร็วอะครับ
อืม
ไอ้จังหวะวาดสายตาไปเนี่ยครับผมเห็นเหมือนมีผู้หญิง
อืม
ใส่ผ้าถุงแล้วก็เสื้อเหมือนคล้ายๆชุดไทยทรงดำอะครับเป็นเสื้อแขนยาว
เฮ้ย อยู่ใน อยู่ในป่าเนี่ยนะ
บนยอดเขาเลยครับ
เออ
อ่าแล้วผมเนี่ยยาวประมาณเกือบเกือบถึงหัวเข่านะครับ
เออ โอ้โฮ ยาวมาก
แต่มันเป็นช่วงที่แบบหันหน้าไวๆนะครับแต่เห็นนะ
เออ
แล้วผมก็เอ้ยแล้วก็หันหน้ากลับมาไม่มี
อืม ๆ
ที่แรกน่ะคือเหมือนยืนอยู่ข้างต้นไม้แต่พอหันกลับมาคือมีแค่ต้นไม้ไอ้ข้างๆไม่มี
อา
ผมก็อ้าไม่ได้สนใจอะไรเพราะปกติผมก็ไม่ใช่คนแบบ
กลัวผีเออ
กลัวผีเท่าไหร่ครับก็เออคงไม่มีอะไรมั้งตาฟาดอ่าทีนี้ก็เดินมาทั่วแล้วอะผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในหุบเหวดีกว่า
ๆ ครับ
แต่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าในหุบเหวนั้นมันมีอะไร
อืม
อ่าผมก็ไปเข้าไปดูดีกว่าเพราะว่าได้ยินเสียงไก่อะไรเนี่ยขันอยู่ในนั้นน่ะเยอะเยอะเลยเสียงกระรอกเสียงไก่คราวนี้ผมก็เดินเข้าไปจากจุดแยกนั้นนะครับเข้าไปในหุบเหวเนี่ยเดินไปประมาณสักสองร้อยเมตร
ครับ อา
คราวนี้เดินเข้าไปได้ประมาณสักร้อยเมตรนะครับผมได้ยินเสียงเสียงร้องแบบโอดครวญนะครับร้องโอ
เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
้ย อืมเสียงมันแหลมๆกึ่งจะเป็นผู้หญิงอะครับ
อาๆ อา ๆ ๆ
แบบโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยครับ
เออ
เป็นระยะระยะระยะแต่เสียงนะอยู่ข้างหลังนะครับ
ๆ ครับ
ผมก็ฟังนะอืมหันหลังไปฟังอืมเสียงนกนกนกพิราบมั้ง
ฮึ อืม
อืมผมก็เดินเข้าไปเดินไปเรื่อยๆยิ่งเดินเข้าไปใกล้หุบเหวเสียงยิ่งดัง
อา
ผมก็ก็นึกว่าอ่าคงจะเป็นนกพิราบแถวๆตรงนี้อะอยู่บนหน้าผาที่มันมีรูรูบนหน้าผานะครับรูหินน่ะ
ครับ เออ ๆ
อาจจะอยู่ในนั้นแล้วมันร้องอ่ะผมก็คิดไปแบบนั้นอันนี้ผมไปยืนอยู่ปากปากเหวเนี่ยผมก็ไปยืนดูตามปกติไปทีไรจะต้องไปยืนดูทุกทีอ่ะ
ครับ
ยืนเอาไฟฉายส่องว่าเออข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีไอ้จังหวะนั้นก็คือเสียงเนี่ยมันก็ยังร้องเป็นระยะระยะแบบโอ้ยโอ้
อืม
ยอย่างเงี้ยครับ
ครับ เออ
ผมก็หันหลังแบบหาไปเถอะ มันอยู่ไหนวะ
เออ ๆ
เออพอหันหลังอะสักพักอะก็เงียบ เอาเงียบผมก็อ่ะเดินต่อเดินดูใกล้ดูอะไรไปเรื่อยๆจนเดินไปเจอ ข้างๆเหวเนี่ยเดินขึ้นเขาไปนิดนึงมันจะมีต้นมะกอกมะกอกป่าที่เอาไว้ตำส้มตำนะครับ
อืม ๆ ครับ
รู้จักใช่ไหมครับ
อา รู้จักครับ เคยเห็น
อ่าแต่ต้นนี่ใหญ่มาก
ใหญ่
เทียบความใหญ่ก็คือ ถังสองร้อยลิตรประมาณสองลูกมารวมกันนะครับ
อา
อ่าอันนี้ผมก็เดินสำรวจ มันมีลูกไอ้มะกอกนะหล่นอยู่ใต้ต้นผมก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้กับ ไปฝาก คนแถวบ้านเอาให้ต้มตำตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ระหว่างเก็บก็คือเดินหมุนรอบต้นนะครับ
อืม
พอเดินเดินไปก็คือ ไปอยู่ข้างหลังต้นไม้ต้นเนี้ยไปเจอธูปนะปักอยู่โคนต้นเป็นกำเลย
อา
แล้วมีกระทงกระทงเสียกบาลหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ตั้งอยู่ข้าง
เออครับ
ๆแล้วตรงต้นบนต้นลำต้นเนี่ยครับ เป็น เหมือนคนเอามีดมาแกะ
แกะสลัก
ตีกรอบสี่เหลี่ยม
อา ๆ
สี่เหลี่ยมผ้ายาวประมาณห้าสิบเซน แล้วก็มีอักขระภาษาขอมเนี่ย สลักมาที่ต้นไม้เนี่ยครับ
ที่ต้นมะกอก
ใช่ครับ
เออ ๆ
ผมก็เฮ้ย ใครมาเล่นอะไรวะ
เออ
นึกในใจนะครับ ไอ้สิ้นที่ผมนึกก็คือ อะไรวะในขณะนั้นแหละครับเสียงโอ
โอ้๊ย
ย
เออ
โอ้ยร้องมาชัดเลยผมก็เฮ้ย เสียงเนี้ยมาอยู่ข้างหลังนะครับ ผมก็หันหาพอหันไปข้างหลังปุ๊บ
อืม ๆ
ไอ้เสียงเนี้ยก็อยู่ข้างหลังอีก คราวนี้ผมก็หันรอบทิศเลย
ครับ
หันหาหันหา มันก็โอ้ยโอ้ยผมก็ เฮ้ย เสียงมันเหมือนมันอยู่ใกล้ๆข้างหลังนี่เลยวะ
เออแต่หาไม่เจอ เออ
หาไม่เจอ ผมก็หมุนไปหมุนมาสรุปผมหยิบเป้มาฟัง
อา
เสียงมันมาจากในเป้ครับ
บ้า เป้ที่ ที่เราหิ้วอยู่ ที่ ที่เราห้อยอยู่อะนะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมก็เลยเปิดซิปออกมาคือกระรอกนะครับมันร้องโอ้ยโอ้ยครับ
บ้า อุ๊ย เฮ้ย
ผมก็เลยหยิบแล้วเคลี้ยงทิ้งลงไปในในเหวนั่นเลยครับแล้วผมก็รีบเดินออกมาเลย
กระรอกร้องเหรอ?
ใช่ครับ
คือเราเห็นว่าเขา กระรอกคือขยับปากเลย
ใช่ครับกระรอกขยับปากร้องโอ้ยโอ้ยเป็นแบบตามเสียงตามปากเลยครับ
โอ้โฮ เออ
ผมก็เลยแบบรีบ เดินออกมาจากตรงนั้นเลยคือตั้งสติแล้วก็ภาวนาพุทโธออกมาเลยให้ไม่เพื่อไม่ให้สติแตกครับ จากคนที่ไม่กลัวนะคือแบบหวิวเลยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวว่ะ
ใจที่ตกใจตกอยู่กับกระตุ่มเลยครับ
เออ
พอเดินออกมาได้สักห้าสิบเมตรนะครับ มันมีเสียงหัวเราะเบาๆออกมา
โอ้โฮ
พอเดินมาอีกหน่อยครับมันก็หัวเราะแล้วก็ว่า โอ้ยมาทางนี้ช่วยด้วยเงี้ยครับผมก็อือหือ
อืม อื้อฮืออือ ๆ ๆ
ผมได้กัดฟันเดินเดินดุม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 ลงมาเลยครับช่วงนั้นก็คือประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเองครับ
เออ เออ ยัง ยัง ยังสว่างอยู่นะ
โหยังสว่างอยู่ครับแต่ก็เริ่มครึ้มๆหน่อยๆเพราะว่า
เออ ๆ
ยอดเขามันบังแสงแหละ
อา ครับ ๆ
อ่าผมก็เดินลงมาเลย เดินกลับบ้านคือไม่คิดอะไรเลยไม่รอลุงอะไรทั้งนั้นนะผมทิ้งเลย
เออ เออ ทิ้งเลย
ผมกลับไปบ้านเสร็จเอาของไปเก็บ
ครับ
ผมก็ขี่รถออกไปบ้านลุง ไปนั่งรอลุง พอนั่งรอสักพักหนึ่งทุ่มหนึ่งอะลุงลงมาแล้ว
เออๆ
เขาเดินลงมาเขาก็ยิ้มยิ้มนะ เขาก็มองหน้ายิ้มยิ้มแล้วก็บอกอ้าว ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
อือฮึ
ผมก็บอกโอ้ลงมาตั้งแต่ สี่โมงครึ่งห้าโมงแล้วครับไม่ไหว
เออ ๆ
ผีหลอก เขาก็ร้องฮือ กูว่าแล้ว
ๆ ว่าแล้วทำไมอะ
เขาก็บอกว่าไอ้ตอนหกโมงน่ะเขาไปรอผมตรงนั้น
เออ
แล้วมันมีเสียงผู้หญิงอะ เรียกให้เขาให้เขาเข้าไปหา
อา
เออเขาบอกเขาบอกว่าเสียงผู้หญิงอะมาทางนี้ช่วยด้วยเขาก็โอ้
อืม ๆ
บนยอดเขาเลยจะมีผู้หญิงมาร้องให้ช่วยเขาก็เลยลงมาเลย
เออๆ ครับ
เออก็คือมองหน้าก็คือรู้กันเลยว่าโดนมาทั้งคู่ไงฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ขึ้นไปอีกเลยประมาณปีหนึ่งครับไม่ขึ้นไปเลย
โอ้ ครับ <chuckles> เออ
ครับ เรื่องก็ประมาณนี้ครับเรื่อง
โอ๊ยอันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัว คือเท่ากับว่า เท่ากับว่ากระรอกตัวนั้นคือตายจริง ๆ แต่ปรากฏว่าน่าจะเป็นผีผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า?
น่าจะใช่ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราเห็นคือเสียงมันออกมาจากปากกระรอกเลย
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งกระรอกมันไม่สามารถร้องอย่างงี้ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้แน่นอนครับ
เออ ต่อให้กระรอกมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายก็ ม มันไม่ใช่แบบนี้อะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
ครับ
คือนึกภาพของคนที่กำลัง กำลังจดจ้องหาเสียงที่มันดังอยู่รอบ ๆ ว่า ใครวะ มาร้องอยู่แถวเนี้ย ใครวะ หาเสียงอยู่ กำลังสงสัย กำลังเพ่ง ทำสมาธิตั้งสติหาอยู่อะ แล้วปรากฏว่ามัน มันดังอยู่ในเป้เราอะ ซึ่งมัน
ครับ
มัน <chuckles> มันอยู่ที่ตัวเราไง ง่าย ๆ อะ พอเปิดเป้มาคือกระรอกร้องอะ บ้า
ใช่คือแบบอารมณ์นั้นคือแบบหันเท่าไหร่มันก็อยู่ข้างหลังอะครับเสียงคือแต่มันเสียงแบบกังวานกังวาน
จับกระรอกโยนทิ้งเลย
ใช่ครับ
โอ้โฮ เฮ้ย รีบลงมาทันที เป็น เป็นผมก็ไม่อยู่แล้วครับ เอาเป็น เป็นผมจริง ๆ นะ เป็นผมเห็นตั้งแต่ภาพผู้หญิงนั้น ผมลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
<laughs> ครับ
เออ เพราะว่า หนึ่ง เลย อะ คุณ คุณไมค์อาจจะเป็นคนที่ไม่ ไม่ได้กลัวอะนะ
ครับ
นะครับ เนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในป่า ส สติแล้วก็ สติอย่างเดียวบางทีมัน มัน มันก็ไม่ ไม่ช่วยเราทั้งหมดนะ บางทีการมีสติแต่ แต่มันต้องมีของช่วยด้วย
ใช่ครับ
ต้องมีความรู้ ใช่ไหม ต้องมีความรู้
ครับ
ต้องมี เขาเรียกว่า ทำตามกฎนู่นนั่นนี่ของในป่าไป เออ โอ้โฮ เฮ้ย แล้วหลังจากนั้น ก็คือไม่ได้เข้าไปในป่าตรงนี้อีกเลย อีก หนึ่ง ปี
ก็ขึ้นไปอีกครับลุงก็พาเขาไปนอนตรงนั้นอีกครับ
อา แล้วหลังจากนั้นคือมีเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ? เท่ากับว่าคุณไมค์เหมือนกับมีประสบการณ์อยู่หลายเรื่องเหมือนกันเกี่ยวในป่า
คือ เยอะครับเยอะ
เยอะนะอ้าว
เพราะว่าจะเที่ยวป่าประจำครับ
ได้ งั้นก็ โอ้ ชอบครับ มีหลายคนชอบเรื่องป่า นะ
ครับ
ติดเอาไว้ แล้วก็ยังไงคุณไมค์มาเล่าให้เราฟังต่อนะ เกี่ยวกับเรื่องในป่านะ
ครับได้ครับ
เออ ๆ อ้าว นะ ถือว่าเป็น เป็นครั้งแรกที่มาเล่าในรายการ ก็ ก็ขอบคุณมาก
ครับ
นะ แล้วก็หลังจากนี้น่าจะมีคุณไมค์เข้ามาเล่าอยู่เป็น บ่อย ๆ ขึ้น
ครับผมครับ
รบกวนด้วยนะ
ครับผม
โอเค แล้วก็ก่อนวางสายคุณไมค์ดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ได้ครับขอบคุณมากครับ
รู้จักพี่ม่อนไหมเนี่ย รู้จักพี่ม่อนดอนเอมไหม? อยู่แถวกาญเหมือนกัน
อ้าวรู้สิครับ
รู้คือ
อ๋อผมมอนอ๋อไม่ไม่ผมนึก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่รู้จักครับ
คนละคนละม่อนกันนะ <chuckles>
ผมที่ผมรู้จักคือติ๊กดอทเทม <laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อ โอเค คนละคน คนละคนนะ เออเอา
ครับ
ๆ ได้ครับ คุณไมค์ขอบคุณมาก แล้วก็เหมือนเดิม อะ เมื่อกี้ผมทิ้งไว้คือยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย
ครับผม
โอเค สวัสดีครับคุณไมค์
ครับสวัสดีครับ